ดอกมูลนะคะเพื่อนๆ หรือดอก ป๊อปปี้นั่นเองนะโอ้เยอะมากเลย ขับรถผ่านค่ะเพื่อนๆขับรถผ่านก็เลย ขอถ่ายวิดีโอหน่อย โอ้รู้สึกว่าสวนนี้เยอะๆมาก เนี่ย เป็นไร่เลยข้างบนนี้จะเป็นภูเขานะคะ เป็นเนินเขาเนาะ โอ้เยอะมากเยอะมากนี่ค่ะเขาปลูกเยอะเลยเนาะ นี่ก็ปลูกทั้งเนินเขาเลยค่ะเพื่อนๆ สาไม่แน่ใจว่าจะเดินได้ไหมเพราะว่าดินมัน ฝนเพิ่งตกเมื่อวานนี้เนาะดินมันจะนุ่มๆหน่อยนะเดินได้อยู่ตรงนี้มันเป็นหญ้านะ โอ้ นี่ค่ะ โอ้งามเนาะ นี่มันจะเป็นทางเดินนะคะ นี่ค่ะเป็นทางเดิน ติดถนนใหญ่ ถนนเส้นรองอะค่ะเพื่อนๆแต่ว่ารถวิ่งสองฝั่งฝั่งละ2เลนเนาะ มันก็จะเสียงดังหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดค่ะเพื่อนๆคนเขาส่วนใหญ่จะออกมา ข้างนอกกัน สาจะให้ดูบรรยากาศตรงนี้ บรรยากาศดีมากๆเลย แต่วันนี้ไม่มีแสงแดดนะเพื่อนๆมีฝนตกปรอยๆนะคะแล้วก็ ลมค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันเนาะ ตรงนั้นมันจะรกหน่อยนะ แต่ถือว่าไร่นี้ก็ใหญ่เหมือนกันเนาะ ถึงจะไม่เยอะ เต็มภูเขาเลย แต่ก็ เยอะ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงาม แล้วก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ แต่ปีที่แล้วนี่สาไปอีกไร่นึง โอ้ อันนั้นจะแบบ สีมันจะออกสีส้มเนาะ เต็มภูเขาเลยเนาะ อันนี้มันก็ ถือว่าครึ่งเขา เพราะข้างบนนี่ก็จะเป็นภูเขานะคะ แต่เป็นภูเขาเตี้ยๆ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ นี่จะให้ดูพอเป็นน้ำจิ้มก่อนเนาะ นี่ ให้ดูพอเป็นน้ำจิ้ม เสียงจะดังเนาะ ที่เห็นเป็นหลังตรงนี้ก็คือเป็นร้านอาหารนะคะ แต่ตอนนี้ร้านอาหาร จะไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่ เพราะว่าจะเปิดเฉพาะในเมืองเนาะ นอกเมืองก็ยังไม่เปิดนะ เพราะว่าอาจจะไม่มีลูกค้าก็ได้ เงียบมาก นี่ค่ะ โอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นบริษัทนะคะ ที่อยู่นอกเมืองละ โอ้ เยอะมากเลยต้นมูล มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ดอกป๊อปปี้นะ อันนี้จะเป็นชนิดดอกเล็กนะ โอ้โห นี่เพื่อนๆ เยอะมากค่ะ เยอะมาก โอ้ มันคือหมอกหรือคือฝนเนาะนี่ โอ้ คืองามแท้ สวยนะคะ อันนี้จะเป็นอีกสะพานอีกที่หนึ่งนะคะ ที่จะไป สู่ท่าเรือเนาะ แต่สาไม่ได้ข้ามฝั่งหรอกจะหาที่จอดรถ เพราะว่าตรงนี้มันจะไกลจากตัวเมืองนิดหน่อยเนาะ แต่ที่จอดรถมันจะเยอะหน่อย อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือสำหรับคนจะข้ามฝั่งเนาะ นี่ไงจะเป็นท่าเรืออย่างนี้นะ โอ้ นี่ค่ะที่จอดรถนะคะ หาที่จอดรถนะเนี่ย จะมีไหมเอ่ย น่าจะนะ ว้าว ให้ดูบรรยากาศ โอ้นี่ใช่เพื่อนๆดู โบสถ์นะคะโบสถ์ไม่มีรถวิ่งเลยโอ้สุดยอดเลยค่ะมาละ นี่ให้ดูอพาร์ตเมนต์ <gasps> ติดถนนเนี่ยสาก็ไม่ค่อยชอบอพาร์ตเมนต์ที่มันอยู่ติดถนนนะมันจะเสียงดังมาก นะเวลาหน้าร้อนน่ะส่วนใหญ่ก็จะเอามอเตอร์ไซค์มาขับแล้วมันชอบเบิ้ลกันไงเสียงมันจะดังรำคาญ อันนี้ให้ดูตึกตรงนี้ สวยนะคะตึกนี้ น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรนะอพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์ที่แบบอายุนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย100-200 ปี ขับรถลงเขาอ๋อมันอยู่บนเขา เนี่ยค่ะ ทุกคนควรจะทราบเนาะว่าประเทศเยอรมันน่ะพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นภูเขานะคะบ้านเรือนทุกอย่างก็จะอยู่บนภูเขาเนาะ บางทีเรามองไปเอ๊ะทำไมตึกนี้มันเอียงๆใช่มันปลูกบนภูเขาไง อันนี้ไม่แน่ใจ รถบัสหรือเปล่า เป็นเบนซ์นะคะรถคล้ายๆรถตู้แต่ใหญ่กว่ารถตู้หน่อยหนึ่งอันนี้ก็คือป้ายรถเมล์รถบัสนะคะ นี่ ที่จอดรถเยอะ โอ้สายเห็นเลยเห็น <laughs> นี่ค่ะดอกกุหลาบโอ้กุหลาบกุหลาบ แม้กระทั่งลานจอดรถก็ยังมีกุหลาบนะเพื่อนๆ แม้กระทั่งลานจอดรถนะกุหลาบก็ยังปลูกเต็มอ่ะโอ้โห สุดยอดเลยค่ะ พาเพื่อนๆนั่งรถชมเมืองนะ เห็นไหมอันนี้คือร้านพิซซ่านะพิซซ่า ร้านพิซซ่าในเยอรมันส่วนใหญ่ก็จะเป็นพิซซ่าเจ้าของก็จะมาจากอิตาลีนะคะ อร่อยนะคะเจ้าต้มตำรับเลย